เกิดมาแล้วต้องทำงานไม่ทำไม่ได้เพราะสภาพของสังขารมันยอมเคลื่อนไหวไปมาอยู่อย่างนั้นเหมือนอย่างเครื่องยนต์กลไกต่างๆถ้าซื้อมาแล้วจะมาเก็บไว้นานๆจะามาใช้ทีหนึ่งเนะี่ย ไม่ได้แล้วสตาร์ทไม่ติดมันฝืดเครื่องขึ้นสนิมอันร่างกายของคนเรานี่ก็เหมือนกันอย่างนั้นเนี่ยถ้ามีแต่จะนั่งนั่งนอนนอนอยู่อย่างเดียวไอ้เลือดลมมันก็เดินไม่สะดวกแบบนี้เพราะมันผิดกฎธรรมดา ก็ย่อมเจ็บป่วยถึงซึ่งอาพาธโรคภัยเบียดเบียนเหตดดังนั้นเน่ะเราจึงต้องได้เปลี่ยนอริยบทอยู่เสมอข้อวัดปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้หมู่นั้นลองพิจารณาดูก็มันเป็นอุบายเพื่อให้ ผู้ปฏิบัติตามนี้ได้ออกกำลังกายกำลังใจไปพร้อมๆกันเช่นเดินจงกรมอย่างนี้นะอันนี้ก็เพื่อออกกำลังกายให้เลือดลมมันเดินสะดวกเพื่อไม่ให้มันติดขัดแล้วก็ทางจิตใจ เมื่อน,นั่งสมาธิมันสงบไม่ค่อยได้เอาลองใช้อิริยาบถเดินดูบางทีเดินจงกรมมันสำรวมจิตได้จิตสงบลงก็มีบางทีก็ใช้อิริยาบถยืนก็ยืนเพ่ง ความรู้สึกอันนี้บางทีมันก็สงบลงได้อย่างนี้นะดังนั้นการทำความเพียรพระองค์เจ้าจึงได้ทรงแสดงว่าเป็นอากาลิโกไม่อ้างการอ้างเวลาเรียกว่าการทำความเพียรน,นี่ต้องอยู่ในอริยบุตรทางสี่ในทางนั้นเลย คือเพียรสำรวมใจของตนให้ตั้งมั่นอยู่ในกุศลคุณงามความดีตั้งมั่นอยู่ในคุณพระรัตนไกลตามธรรมดาจิตใจคนเรานี่มันไม่ค่อยตั้งมั่นอยู่ในบุญในคุณเหล่านี้มันว่ากแกถูกกิเลสนั่นผลักดันให้คิดสงสัยไปในที่ต่างๆอันไม่เป็นประโยชน์ ไม่เป็นแก่นเป็นสารอะไรนะั่นนะ่ะมันชอบคิดเหลือเกินนะไอตอนที่มันจะมาฝึกเกียรติคิดไปในทางที่มันจะเป็นสาระประโยชน์แก่ตนและผู้อื่นนี่ยมันกิเลสมันจะไม่ยอมไม่คิดง่ายๆถ้าไม่ผ่านด่านของกิเลสีะกอนมันจะคิดไปไม่ได้เลยอืม เนี่ยนั้นอย่างเช่นว่าการเจริญสมถะเบื้องต้นนี่นะเราตั้งจิตพุ่งว่าจะให้จิตสงบลงอย่างนี้แต่เมื่อมันมีนิวรณ์อย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมากั้นกลางไว้แล้วพอดีมันก็สงบลงไปไม่ได้เป็นอ,อย่างนั้นแหละวันนี้ก็ต้องต่อสู้กับนิวรณ์อย่างใดอย่างหนึ่งที่มันเกิดขึ้นในขณะนั้นนะ ต้องเพ่งละมันเรื่อยไปอย่างนั้นนะเมื่อนิวรณ์เหล่านั้นนะดับลงไปแล้วจิตมันจึงค่อยดิ่งลงไปสู่ความสงบได้นี่มันเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นจึงว่าเกิดมาในโลกนี้แล้วนะมันต้องมาต่อสู้กันระหว่างความดีกับความชั่วย เมื่อบุคคลมาเห็นโทษแห่งความชั่วแล้วเช่นนี้ก็เพียรพยายามละความชั่วนั้นออกจากกิจใจเลื่อยไปไม่สะสมให้มันมากขึ้นนี่แหละแกะแล้วมันก็ไม่อยากจะหนีจากกิจใจนี่เพราะว่าใจได้สั่งสมมันมานานดังนั้นเราจึงต้องได้ออกแรงแล้ว ต้องได้ทำความเพียรเด็ดเดี่ยวเข้าไปนั่งภาวนาอย่างนี้ก็อธิษฐานใจลงไปสละชีวิตเพื่อความสงบถ้าจิตนี้ไม่สงบตราบใดเราจะไม่ออกจากสมาธินี้ร่างกายนี่มันจะแตกกระดับก็แล้วแต่เรื่องมันนี่เรียกว่าทำความเพียรเด็ดเดียว เมื่ออธิฐานใจเรานั่งลงไปมื่อนี้ทำความเพียรไปใจมันสงบลงไม่ได้เอาไม่ได้ก็ช่างมันจะเราจะไม่ออกจากสมาธินี้มันเจ็บมันปวดก็อดก็ทนเอามนีเมื่อสัจจะของเรามันเข้มแข็งพอแล้วมืนี้มันก็เอาชนะกิเลสอันมันลบควรจิตใจให้พุ่งสานนั้นได้ เมื่อกิเลสนั้นมาละงับลงจิตมันก็รวมลงเป็นหนึ่งได้อย่างนี้นะนั่นเพราะฉะนั้นจึงว่าการทำความดีอะไรถ้าหากว่าไม่เอาชนะความชั่วเสียก่อนความดีนั้นก็เกิดขึ้นไม่ได้มันก็เป็นอย่างนั้นต้องให้เข้าใจไม่ใช่ว่าการทำความดีนี่มันจะสบายไปเรื่อยมันจะไม่มีอุปสรรคอะไร อันนั้นเข้าใจผิดไปก็มันมีกิเลสนี่แหละเป็นศัตรูของกุศลคุณงามความดีต่างๆบุญกุศลมันจะนำดวงกิตนี้ให้้นทุกข์ไปโดยลำดับบาปมันจะหน่วงไวแบบนี้นะมันจะไม่ให้พ้นทุกข์ไปบาปนั้นมันเป็นสายของความทุกข์เป็นปงั้น ดังเช่นพระองค์ประทับนั่งบนวันลังในคืนวันจะได้ตัดสรุในปฐมถยายามาพระองค์พยายามทำใจให้สงบให้บรรลุฌานไอ้มานมันก็มารบกวนะในขณะนั้นจิตของพระองค์ก็ลงไม่ได้ก็ต้องสู้กับมานอยู่นั้นไปก่อนถ้าว่าเป็นธรรมอาทิฐาน ก็ได้แก่นิวรณ์ห้านี้เองแหละแต่นิวรณ์ห้าของพระองค์นะ่ะมันยิ่งใหญ่กว่าคนธรรมดาสามัญเพราะฉะนั้นมันจึงปรากฏเป็นนิมิตว่ามีพุ่นพญามาราธิราชกับบริบาลนน,นยกกองทัพมามาขับไล่พระองค์ให้เสด็จหนีจากแท่นบันลังนั่นแหละแล้วพระองค์ไม่ยอมหนี ก็โต้กันกับพยามารพยามารก็ถามว่าถ้าแทน่นบาลังนี่เป็นของงท่านท่านได้สร้างมาตถอเมื่อไรใครเป็นสกีพยานพระองค์ก็นึกว่าในที่นี้ไม่มีญาติวงศ์งสามิตรสาหายอะไรที่จะมาเป็นสักขีพยานให้เราได้เลยมีแต่บุญบาร,รมีที่เรา ได้สร้างมาแต่อเนกชาตินี้แหละเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าบุญบารมีที่ข้าพเจ้าได้สร้างมาแต่อเนกชาติจนถึงปัจจุบันนี้หากมีจริงก็ขอให้แสดงบทบาทออกมาให้เป็นสักขีพยานแก่ข้าพเจ้าในบนันนี้นั่นแหละทันใดนั้นแม่นางธรณี ก็โผล่ขึ้นมาจากพื้นดินเป็นลูกผู้หญิงผมยาวก็กราบทูลพระองค์ว่าข้าพระองค์นี่แหละเป็นสกีพยานให้พระองค์ตัง้งแต่เมื่อพระองค์สร้างบาร,รมีมาในสงสารที่ปรารถนาให้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้านะพระองค์ได้ทำบุญทำทานอะไรมนก็ได้หลังล่อน้ำทักกิโนทกลงสู่พื้นดิน อันนี้เหมือนกับน้ำในมหาสมุทรทะเลหรือมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทะเลอีกซ้ำหมายเอาน้ำพระไทยที่เปี่ยมไปด้วยบุญบารมีนั่นแหละดังข้าพระองค์จะแสดงถวายในบบัน,นี้คันแล้วนางธรณีก็บิดมวยผม น้ำก็หลังไหลออกจากมวยผมของนางธรณีไหลอย่างรุนแรงอย่างแรงจริงๆท่วมทนพยามารและเสนามานตั้งตัวไม่ติดเลยน้ำมันก็ซัดเอาไปสู่ขอบจัก,กรวาลน,น,นู่นนู่นตกลงว่าพยามารพร้อมทั้งเสนาก็เป็นอันว่าพ่ายแพ้ต่อพระบารมีธรรมของพระองค์ เ่นนั้นแหละต่อจากนั้นน่ะเมื่อนิวรณ์ห้ามันระง,งับลงไปแล้วจิตของพระอ,องค์จึงสงบลงวันลุชานลงไปโดยลำดบับจนถึงจตุธาฌาญเมื่อถึถงจตุธาฌาญแล้วพระอ,องค์ก็ทรงเจริญวิปัสสนาทรงระลึกชาติผนหลัง ก็ได้ตัดสรุปอุ้เพนิวาสานสุสติญาณทรงระลึกชาติหนหลังได้ตั้งแต่ชาติที่เป็นพระสิทธะราชกุมมารคืนหลังไปขนาดนับไม่ถ้วนเพราะองค์ต้องการจะรู้ไปถึงไหนก็รู้ไปถึงนั้นเพราะพระองค์เที่ยวเกิดเที่ยวตายสร้างบาร,รมีมา ในสงสารนี่นานตั้งสี่อสงไขยปลายแสนมากลับกลัวว่าบุญบาร,รมีนะั่นจะเต็มบริบูรณ์อันนี้แหละให้พากันคิดพิจารณาว่าในการที่เราจะเอาชนะกิเลสตัณหาได้อย่างสบายสบายโดยไม่ต้องได้ต่อสู้กับความชั่วอะไรเลยอย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้ แต่พระพุทธเจ้าผู้มีบุญบาร,รมีอันยิ่งใหญ่ถึงพันนั้นนะพระองค์ก็ยังต้องสู้กับมารและเสนาม,มารเอาซะอย่างเต็มที่เลยเดียวว่าพระองค์สู้ด้วยพระบารมีธรรมไม่ได้สู้ด้วยอาวุธจุทธภัณฑ์อย่างอื่นอย่างนี้เมื่อเราเข้าใจกันอย่างรู้อย่างนี้แล้วเรามาบำเพ็ญทางจิตใจ หากววามารคือกิเลสมันมารบกวนเข้าไปเราก็ต้องนึกถึงบุญบาร,รมีนึกถึงคุณพระรัตนกรัยที่เราได้เคารพทับถือบูชาบุญบาร,รมีที่เราได้กระทำบำเพ็ญมานั่นขอให้มาเป็นกำลังใจของข้าพเจ้าในบัตนี้อย่าให้ใจข้าพเจ้าอ่อนแอท้อแท้ในการที่จะ หากเพียนเพ่งพินิษละกิเลสตัณหาออกจากกิจใจนี่ถ้าหากว่าผู้ใดนึกถึงบุญถึงคุณอย่างนั้นถ้าบุญบาร,รมีตนได้ทำมาจริงคุณพระตัตนับไตรตนได้เคารพนอบถือจริงเช่นนี้บุญคุณนั้นก็จะมาเป็นกำลังใจทำให้จิตใจเข้มแข็งขึ้นไม่ย่อท้อ เมื่อไม่ย่อท้ออย่างนี้แล้วก็มันก็เอาชนะมานคือกิเลสอันเป็นเครื่องรบควรจิตใจให้สงบลงไม่ได้นั่นนะให้รลังคับไปนี่ดังนั้นให้ใหพากันเข้าใจเราต้องเชื่อบุญเชื่อคุณมันถึงมีกำลังใจใจยึงเข้มแข็ง ถ้าหากว่าเราไม่ยึดเอาบุญเอาคุณเป็นที่พึ่งไว้อย่างมั่นคงแล้วมันก็อุปมาเหมือนอย่างตำรวจทหารทึ่งไปต่อสู้กับข่าศึกไม่มีอาวุธอะไรติดตัวอย่างนั้นแหละอย่างนี้แล้วก็ข่าศึกมันก็สามารถที่จะทำลายชีวิตของทหารนั้นได้เพราะไม่มีอะไรป้องกันตัวเลย อก็ต้องก็ต้องพ่ายแพ้ต่อข้าศึกไปได้แน่นอนนะเป็นอย่างนั้นอันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละหากว่าเราใจของเราไม่เชื่อในบุญในคุณไม่ทําความยินดีพอใจในบุญในคุณให้มากๆอย่างนี้นะ,ะใจนี่มันก็อ่อนแอมันก็สู้อํานาจของกิเลสไม่ได้ กิเลสมันก็ปูนปั่นเอาจิตใจก็ฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไปนี่ดังนั้นเนี่ยอย่าพากันละเลยบุญกุศลความดีที่เราทำมาเราต้องรวบรวมมาไว้ในใจของเรานี่หมดม,มันบุญกุศลคุณพระรัตนกายนี่ไม่มีที่อยู่หรอกนอกจากจิตใจนี่แล้ว อยู่ในจิตใจของคนเรานี่แหละถ้าหากว่าคนในโลกอนี้นะ่ะหยุดนับถือซะแล้วคุณเหล่านี้ก็ย่อมหายไปเป็นอย่างนั้นหายไปถ้าคนยังนับถืออยู่ตราบใดก็มีอยู่ตราบนั่นแหละคุณแก้วสามประการนี่บุญกุศลที่บุคคลแต่ละคนได้ทํามาเช่นอย่างว่าเราเกิดมาชาตินี้นะ เราได้ทำบุญกุศลมาแต่เมื่อไรอทุกคนก็ต้องรู้เรื่องของตัวเองแหละเปเริ่มมีศรัทธาทำบุญทำทานมาแต่เมื่อนั้นเมื่อนี้น,นั่นละเราได้ตั้งใจรักษาศีลมาแต่เมื่อนั้นเมื่อนี้นี่ก็รู้ไม่ได้รักษารักษาบ้างไม่รักษาบ้างก็รู้อย่างนี้นะ นั่นแหละให้พากันทบทวนดูความดีของตัวให้มันได้ทําให้เช่นนั้นแล้วก็อยู่ไม่มีที่พึ่งแหละขอให้เข้าใจเราจะเอาอะไรเรามาเป็นที่พึ่งบัดน,นี้ลองคิดดูเราจะเอาพระอินทร์พระพรหมที่ท่านกล่าวกันไว้หมดนั้นหรือมาเป็นที่พึ่งไม่ทราบว่าพระอินทร์พระพรหมอยู่ที่ไหนอ เพียงแต่ว่านึกกลมๆแล,ล้งๆไปส่วนบุญกุศลความดีที่เราทำมานี่เ,เราระลึกได้อยู่นี้ว่าเราได้ทำบุญทำทานมาแต่เมื่อไรนี่เราก็รู้ตัวเขาตัวอยู่อย่างนี้นะเราได้รักษาศีลมาแต่เมื่อไรก็รู้อย่างนี้นะเอเราได้กราบได้ไหว้ น้อมน้อมต่อคุณพระรัตนกรายอย่างไรมาเราก็รู้นี่นี่แหละเราระลึกถึงความดีที่เราทำมานี่มันจึงแน่นอนดีบะนี่ไอระลึกถึงสิ่งที่เรามองไม่เห็นแล้วเราก็ไม่ได้สัมผัสกับสิ่งเหล่านั้นเลยอย่างนี้มันก็จะมีน้ำหนักอะไรแล้วก็เชื่อล้มล,มล้มแรงแรงไปอย่างนั้น แล้วพระพุทธเจ้าก็ทรงสแสดงไว้แล้วว่าพระพุทธเจ้าผู้สิ้นอาสวะกิเลสกับทั้งพระอระหันต์ท่านผู้ละอาสวะกิเลหสหาสิ้นไปตามพระพุทธเจ้าและพระริยะบุคคลลดตั่นกันลงมาเหล่านี้แหละเป็นผู้ประเสริฐในโลกเพราะท่านละกิเลสได้อืม อย่างน้อยเช่นพระโสดาบันอย่างเนี้อันกิเลสที่จะให้ท่านไปทำบาปไปฆ่าสัตว์รักทรัพย์ประพฤติผิดในกามก่ามอุตสาหาด,ดื่มสุราเมลัยกันชายาพินเฮโรอีนต่างๆเหล่นี้ไม่มีแล้วกิเลสเหล่านี้ท่านละขาดจากตันดาลแล้วพระโสดาบันนะคนธรรมดาสามัญยังละไม่ขาดนี่ เมื่อมันไม่ได้โอกาสก็ไม่ได้ทำบาปเท่านั้นเองนะแต่ถ้าเมื่อมีเหตุมาถึงเข้าที่จะให้ทำบาปอย่างนี้มันทำได้อยู่คนธรรมดาสามัญเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นแหละมีแต่พระพุทธเจ้าและพระอริยบุคคลทั้งสี่จำพวกนั่นแหละเป็นผู้วิเศษในโลกเป็นผู้ทรงพระคุณ หาที่สุดไม่ได้ไม่มีพระคุณอื่นยิ่งไปกว่าเลยนี่เราชาวพุทธเนี่ยมันต้องพิจารณาให้รู้เห็นพระคุณทั้งสามประการนี้พิจารณาให้เห็นอำนาจแห่งบุญกุศลที่เราได้กระทำบำเพ็ญมานี่ว่าว่ามีจริงอย่างนี้นะบุญคุณนี่มีจริงเราได้ทำมาบัดน,นี้มันเกิดขึ้นในดวงขิดของเราอยู่ เราไม่เชื่อสิ่งอื่นใดว่าจะเป็นที่พึ่งกำจัดทุกข์ให้แก่เราได้เราเชื่อแต่บุญแต่คุณนี่แหละอย่างนี้นะให้มันแน่นอนในใจลงอย่างนั้นการปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี่นะถ้าหาว่าเราไม่ได้ที่พึ่งอันประเสริฐอยู่ในใจอย่างมั่นคงอย่างว่านี่แล้ว มันก็ย่อมพ่ายแพ้ต่อมาคือกิเลสบาปธรรมเลื่อยไปแหละพอกิเลสบาปธรรมเกิดขึ้นในใจแล้วก็รู้อำนาจแก่มันไปเช่นเมื่อความโกรธเรื่องที่จะให้เกิดความโกรธมาถึงเข้าก็โกรธขึ้นมาทันทีอย่างนี้นะคนไม่มีที่พึ่งเป็นอย่างนั้นเมื่อเรื่องที่มา ยัวโยวนชนให้เกิดความโลภอยากได้อะไรต่ออะไรขึ้นมาอย่างนี้ก็เกิดความอยากขึ้นอย่างท่วมท้นจิตใจอืมอย่างนี้นะอใครมายุให้หลงให้เมาไปตามก็ไม่มีสติสัมปชัญญะหรือไม่มีปัญญาที่จะใร่กลวนไอ้เรื่องที่เขามายุนั่นที่เขามาออกความเห็นในฟังนั้น เราเชื่อามตามเข้าไปเลยก็มีบางคนนะเห็นว่าเอ๊ะผู้นี้พูดเก่งดูถ้าจะเป็นความจริงนะเรื่องที่เพื่อนพูดนี่นะอย่างนี้ตนเองนะไม่ได้เอาไปคิดไปไข้ครวนอะไรเลยแล้วก็เชื่อตามเพื่อนไปทันทีนบางคนก็หลงไหลนับถือละที่อื่นไปทิ้งพระพุทธศาสนาไปก็มีเยอะแยะ อันนี้แหละจึงได้ชื่อว่าความเป็นผู้ได้ตั้งอยู่ในความประมาทไม่ภาคเพียนพยายามปฏิบัติตามคำสอนของพระเจ้าจริงๆเหตุดังนั้นถึงไม่ได้ที่พึ่งอันประเสริฐในใจเมื่อไม่ได้ที่พึ่งอันประเสริฐอย่างนั้นมันก็สู้อำนาจกิเลสไม่ได้กิเลสมันก็จูงให้ไป ทำดีบ้างทำชั่วบ้างไปอย่างนั้นแหละแต่ไม่ได้จูงให้ไปทำชั่วตลอดไปก็หาไม่าบางคราวมันก็ไอ้ทำดีไปเปิดโอกาสให้ทำความดีไปเวลาลวเราเผลอๆมันก็จูงใจทำความชั่วพูดชั่วไปอ,อย่างนี้นะนี่แหละกิเลสนี่เพราะฉะนั้นคนเรามันถึงได้นิ่งนอนใจจึงไม่ได้เห็นโทษของมันอะ่ะ พราะบางคราวมันก็ให้เกิดความสบายใจนี่ให้ทำกุศลคุณงามความดีไปได้เหมือนกันอย่างนี้เดี๋ยวทีนี้บางคราวมันก็เอาแลหละลังแล้วมันทำให้เกิดจิตเป็นอกุศลขึ้นมาไปทำชั่วพูดชั่วไปอย่างนี้นะคนมันถึงไม่ได้เบื่อหน่ายตกก่อกีเลสไอ้ผู้มีปัญญาทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นตน้น พระองค์จึงได้ทรงพิจารณาเห็นว่าไอโรกียธรรมนี่นะมันเป็นกุป,ปะธรรมโมเป็นธรรมอันกำเริบได้เพราะว่ามันเป็นธรรมคู่นี่แหละคันเมื่อทำความดีเข้าไปหน่อยหนึ่งความชั่วมันแทรกแซงเข้ามาเมื่อตนกำจัดความชั่วนนั้ไม่ได้มันก็ไหลไปตามความชั่ว พักหนึ่งอา้าวมีผู้ตักเตือนมีผู้นั้นเขาบบรู้สึกตัวได้อา้าวกลับจิตมาตั้งมั่นอยู่ในความดีไปเผลๆความชั่วมันก็จูงไปทําชั่วอย่างนี้นะนี่แหละเพราะฉะนั้นไอ้ทำกุศลอันเป็นส่วนโลกีเนี่ยมันจึงเป็นของไม่แน่นอนเพราะมันแทรกอยู่ด้วยกิเลสนักปราชญ์บัณฑิตทั้งหลายท่านพิจารณาเห็นอย่างนี้แล้วท่านจึง ไม่ยึดมั่นอยู่ในกุศลความดีที่เป็นส่วนโลกีเท่านี้ก็จึงพยายามขจัดสิ่งที่มันชั่วออกไปจากกิตใจนี่ให้มันเหลือแต่ส่วนที่ดีเรามาเพ่งส่วนที่ดีคือบุญกุศลน,นี้เข้าไปกุศลพลบุญอันนี้มันถูกเพ่งเข้าไปมันก็หลอมรอตัวเองเข้าไปละเอียดประณีตเข้าไป เมื่อกูสลพ้บุญละเอียดปณิเข้าไปในจิตมันก็ละเอียดปณิชเข้าไปเท่านั้นอันเป็นอย่างนั้นนี่แหละไอจิตใจคนเรานี่นะมันจะละเอียดปณิชลงไปได้นะ,ะก็เพราะเราละความชั่วทิ้งออกไปเสียก่อนเมื่อละความชั่วออกไปได้แล้วอย่างนี้มีแต่ความดีเราก็ เพ่งพีนาความดีคือบุญกุศลมันก็ยังไม่ยังยืนเพ่งบุญกุศลนั่งเข้าไปให้เห็นเป็นของไม่เที่ยงเป็นของเกิดของดับลงไปอย่างนี้นะไอะ้บุญกุศลเหล่านั้นเมื่อโูกสติหรือปัญญาเพ่งเข้าไปอย่างนั้นแล้วก็อย่างที่ว่านั่นแหละ มันกำจัดกิเลสออกจากกิจใจนี่ไปแล้วกิเลสหรือบุญกุศลอมรรสมนุคีมันก็ดับไปมันก็ยังเหลือแต่จิตอันบริสุทธิ์นี่ตั้งมั่นอยู่มันมันเหมือนอย่างหมอเขาวางยาคนไข้นั่นแหละเมื่อยาไปทําหน้าที่ขจัดโรคในกายของมนุษย์ในหายไป ยาก็หมดฤทธิ์ไปตามกันมันก็หมดสภาพไปตามกันอันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละบุญกุศลสติปัญญาเมื่อมันทำหน้าที่ละกิเลสออกไปจากกิตนี่ได้แล้วมันก็ดับไปพร้อมกันกับกิเลสนล้นนะมันเป็นอย่างนั้นแล้วก็ยังเหลือแต่จิตอันบริสุทธิ์เท่านั้นเองนะขอยเข้าใจนี่แหละให้พึ่งพากันเข้าใจความหมาย ของการปฏิบัติทางจิตใจอย่างนี้แล้วเมื่อเราเข้าใจอย่างนี้แล้วเราภาวนาทีแล้วเราก็ให้มองเห็นบุญเน้นคุณตั้งมั่นอยู่ในใจของเราทุกครั้งเลยเพื่อจะได้เป็นกำลังใจเหมือนเมื่อมีบุญคุณตั้งอยู่ในจิตใจแล้วก็เพ่งจิตนอนั้นอยู่ไอ้บุญคุณก็ช่วยรักษาจิตนั้นไว้กีเลสทั้งหลายมันก็ ครอบงำจิตไม่ได้นั่นแหละเมื่อเมื่อบุญคุณเพ่งเข้าไปเมื่อจิตใจเพ่งเข้าไปมากมากเข้าบุญคุณนี่มันก็มีกำลังกล้าขึ้นอย่างนี้นะม,มีกำลังกล้าขึ้นขจัดกิเลสนั้นออกไปจาก,กจ,จิตใจบางทีกิเลสบางอย่างก็อาจจะถอนรากของมันออกไปได้เสียเลยนี่ที่ท่านเรียกว่าพระอริยบุคคล บางจาพวกนั้นก็ละกิเลสขาดจากสันดานโดยเอกเทศอย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นนะ่ะเมื่อทราบอย่างนี้แล้วพึ่งพากันตั้งความเพียรพยายามลงไปกิเลสในหัวใจคนเรานี่เป็นสิ่งที่ละได้ถ้าหากว่าละไม่ได้พระศาสดาไม่ทรงแนะนำสั่งสอนดังแสดงมาขอจบลงเพียงเท่านี้